สวัสดีครับ ผม GoGo ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้จะพามาชมรถวีโก้4ประตู เดินทางไกลมาจากปราจีนบุรี เป็นงานแก้ไขครับ อยากจะให้ดูว่า ทำไมเจ้าของรถถึงไม่ชอบทำไมถึงเสียงไม่ดี ครับ อันดับแรกเลย เริ่มต้นกันที่ แบตเตอรี่ครับ ก้ามปูหางปลา ไม่ได้มาตรฐาน นะครับ ต่อมาก็คือ ไม่มีฟิวส์กันไฟช็อต สังเกตไหมครับว่า สายเมนเดินไปในรถ ไม่มีฟิวส์กันไฟช็อตนี่อันตรายมากครับ ช็อตขึ้นมาก็ไหม้ทันที เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับ โอ้โห อลังการ เจ้าของรถก็บอกว่าดังให้เจี๊ยวไหมครับ ดังไม่เป็นเพลง ครับ นั่งก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีรับแก้ไข ให้อยู่สภาพเดิม แต่เสียงดี นะครับ ลำโพงประตู อยู่ไหนครับเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ ก็ คนเริ่มเล่นเครื่องเสียงส่วนใหญ่ เริ่มติดใหม่ๆ ก็จะเน้นเยอะ ครับเน้นเยอะเป็นหลัก พอฟังไปสักพักนึงก็จะรู้ว่า ความเยอะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ความไพเราะต่างหากที่ทุกคนต้องการจริงๆ แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่า ต้องทำอย่างไร ต้องทำที่ไหน นะครับ พอรู้แล้วก็ ทุกคนก็จะเริ่มต้น ในความถูกต้องก่อนนะครับ ก็คือต้องมีฟิวส์กันไฟช็อต รถต้องอยู่ในสภาพที่มัน เดิมๆใช้งานได้ แต่ดัง ChainatSound เรายินดีรับแก้ไขด้วยความเต็มใจ เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วัน มาฟังคันนี้กันครับ ว่าสภาพ เดิมๆเบาะเดิม ก็เสียงดีได้และมันได้ สวัสดีครับ